สวัสดีค่ะครูเอ็ดดี้ราชินีกฎจักรวาลมาแล้วจ้าวันนี้นะคะหนึ่งเทคนิคนะคะง่ายๆที่สายเสกต้องรู้ค่ะพลังแห่งการโฟกัสง่ายมากๆคำว่าโฟกัสนะคะโฟกัสหมายถึงว่าเราต้องจดจ่อนะคะอยู่กับเป้าหมายค่ะสมมุติว่าคุณตั้งเป้าไว้ที่ยอดขายวันละหนึ่งล้านบาทคุณก็ต้องโฟกัส ยอดขายวันละหนึ่งล้านบาทคุณก็ต้องนะคะหมกมุ่นนะคะคลุกอยู่กับเป้าหมายของคุณนะคะตลอดทั้งวันค่ะนะคะในจินตนาการของคุณในสายตาของคุณในภาพโลกแห่งความเป็นจริงหรือว่าโลกในจินตนาการของคุณนะคะจักรวาลทำงานสองครั้งเสมอนะคะวันนี้ในโลกแห่งจินตนาการของเรานะคะ เกิดขึ้นครั้งที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวความเป็นจริงมันก็ตามมาครั้งที่สองนะคะวันนี้เราต้องจดจ่ออยู่กับเป้าหมายค่ะเราต้องโฟกัสค่ะคนสำเร็จระดับโลกทุกๆคนนะคะเขามีพลังแห่งการโฟกัสที่แบบว่า ได้นานมากๆคุณอยากประสบความสำเร็จคุณต้องมีพลังแห่งการโฟกัสให้นานที่สุดค่ะยิ่งเราโฟกัสได้นานเท่าไหร่นะคะผลลัพธ์ก็จะถาโถมเข้ามาหาเรานะคะแบบง่ายๆสบายๆค่ะวันนี้นะคะครูเอ็ดดี้ฝากไว้ด้วยนะคะพลังแห่งการโฟกัสจดจ่ออยู่กับเป้าหมายจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราปรารถนานะคะคลุกฝุ่นอยู่กับสิ่งที่เราอยากจะได้เราปรารถนานะคะแล้วนะคะชีวิตคุณนะคะจะง่ายนิดเดียวค่ะเมื่อเรารู้วิธีการพลังแห่งการโฟกัสค่ะ